สวัสดีครับอูวอ นะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคัน คันนี้ก็ เวอร์ชั่นใหม่ครับ บังโคลนขาว รถของทางอูวอเราจะทำต่ำนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเซน ฝาท้ายจากจากพื้นขึ้น จากพื้นขึ้น พื้นวางในห้าสิบเซน นะครับ ขึ้นง่าย ขึ้นง่ายครับขึ้นง่าย ใช้งานง่าย บังโคลนจะเป็นสีขาว นะครับ บังโคลนจะเป็นสีขาว เราจะทำให้มันต่ำที่สุดครับ คันนี้ลูกค้ามาเอาอาทิตย์หน้า นะครับ แดดดีครับวันนี้แดดดี อาทิตย์หน้าลูกค้ามารับรถเสร็จแล้วก็ยังไม่มาเอาเลยครับตอนนี้ไม่เสร็จเร่งจัง <laughs> ลูกค้าของอูวอนี่ก็แปลก เร่งครับแต่ละคันเร่งมาก แต่บางคนก็เสร็จปุ๊บไม่ว่างมาเอาบ้างอะไรบ้าง อ่าคันนี้สวย นะครับ มีตะกร้าใส่ของด้วย พื้นที่ว่างนิดหน่อยก็ หาซื้อตะกร้าใส่เข้าไป เป็นของรถมอเตอร์ไซค์บ้านเรา อ่า สองคันนั้นก็เสร็จแล้วเหมือนกันรถดำกระบะ เสร็จสองคัน แล้วนี่อีกคันนึงก็สามคันรอลูกค้ามารับทั้งหมดเลยครับ อ่าขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตามคลิปของอูวออยู่ และตอนนี้พวกกุญแจเราจะย้ายนะครับ เราจะแก้ปัญหาคือเราจะย้ายให้อยู่ต่ำ อยู่ต่ำจากที่เดิม เพื่อที่เราจะย้ายโชคเนี่ย ให้มันต่ำลงมาที่สุด ลดแรงงัดแรงเสียดเสียดทานแล้วก็เรื่องบิดเรื่องพลิ้วให้น้อยลง เราพยายามหาโช้คตลาด นะครับซึ่งโช้คตลาดนี้เป็นของรถ พวกโนวานะครับเซน่าโนวามีของตลาด ถ้าเราแปลงโช้คใหญ่ใส่เข้าไปปัญหาตึงเกิดกับลูกค้าระยะยาว ทีนี้เราจะย่นระยะโช้คลงมา เพื่อที่จะให้โช้คเนี่ย สั้น ความสูงก็ไม่น่าเกลียดนะครับอ่าเห็นไหม ย่นแล้วคันนี้ ส่วนคันนี้ก็ ลูกค้าไปใช้สี่ห้าปีแล้ว ก็กลับมาย่นโช้คเหมือนกันโช้คเสียไปสองตัว เวลาถอยหลังมันจะบิด ส่วนมากถอยหลังจะบิด นะครับเพราะอะไรอ่ะ อ่าเพราะว่าโช้คที่เราเพราะมันจะบิดเนี่ย ก็คือมันเอียง มันเอียงไปหน้าเยอะครับมันเอียงไปหน้าเยอะตามแคนแคนแคนคอของมอไซค์บ้านเรา นะครับ รถต่อไปเราจะตัดคอ กึ่งกอใหม่ให้ตั้งดิ่ง นะครับรถต่อไปกึ่งคอใหม่ให้ตั้งดิ่ง ให้ไปหลังสักสามเซน มันจะได้เลยเวลาถอยหลังจะได้ไม่งัดไม่เหวี่ยง นะครับ สองคันครับส่งสองคันแต่คันนี้น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเหมือนกัน ครับโอเคครับครับขอบคุณครับติดตามคลิปของอูวออยู่ ครับสวัสดีครับ